ตอนนี้ผมจะสอนเรื่องการใช้เครื่องไลฟ์สดนะครับ เครื่องไลฟ์สดนะครับเหมือนเดิมทั้งหมดในมีห้องมีเดียเราต้องเปิดตัวนี้ เบรกเกอร์เสร็จแล้วเปิดไฟ เครื่องไลฟ์สดครับรวมเครื่องเสียงทั้งหมดลงไปที่สายเดียวสายนี้นะครับ แล้วก็ขอเลือกที่จะใช้งานเสียบที่ผนังนะครับ ผนังนี่ไม่ได้กรอง เสียงรบกวน แล้วก็สายนี้ต้องเสียบครับ สายนี้คือสายกล้อง กล้องที่เราควบคุมได้นะครับ ถ้าเราเปิดแล้ว ตอนนี้แม้แต่ที่เครื่องเสียงเราไม่ได้แตะนะครับ ตอนนี้คือเรามาถึงเครื่องนี้ เครื่องไลฟ์สดสำหรับเครื่องไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่นี่ ปกติครับ ใช้งานเสร็จแล้วเราต้องปิด เพราะว่าเรากลัวอะไรตกใส่จอแตกจอนี่จะแตกครับ แม้แต่ที่มีฟิล์มติดไว้ป้องกันนะครับ มีรอยมีมีแบบนี้ ใช้งานเสร็จแล้วปิด เราต้องกดครับ กดตัวเครื่องนี้ไว้ โอเค โลโก้ขึ้นกำลัง boot up นะครับ ให้ผมอธิบายนี่คือจอสำหรับดูกล้องนะครับ คือตัวจอยที่เราควบคุม ตัวนี้ควบคุมไม่ได้ครับ เพราะว่านะ default คือเราใช้ cam หนึ่งครับ แต่ว่าเราไม่อยากให้เด็กๆ หรือใครมาเล่น ก็เลยเราตั้งค่าเป็น กล้องสอง ก็เลยเราต้องกด cam cam แล้วก็ cam กระพริบสอง cam สอง แล้วก็กด cam อีกทีปุ๊บ เห็นข้างบนไหม cam สอง cam สองนะครับ ถ้าทำทำเสร็จแล้ว เราจะ ควบคุมได้ครับ เมื่อเรา ปรับ zoom zoom นะครับ zoom out คือหมุน หมุนเหมือนกับเปิดก๊อกนะครับ เปิดก๊อก เราหมุนออก นี่คือหมุนออกนะครับ ซูมเข้าเหมือนกับปิดก๊อก ปิดก๊อก zoom in นะครับ นี่คือ zoom in เมื่อเรา zoom out นะครับ เมื่อเรา zoom zoom in นะ ขยับนิดเดียวเหมือนกับเยอะ เห็นไหม ขยับนิดเดียวเหมือนกับเยอะ แต่ว่าขยับเบาๆ กดเบาๆ เบามาก แล้วก็เห็นที่ แอล อี ดี นะ จะมี สีเข้าขึ้นมา ที่มีตัวเลขนะครับ ตัวเลขจะเราเห็นว่าคือแรงเท่าไหร่ เนี่ย จะดูว่ากล้องจะหมุนแรงเท่าไหร่ เมื่อเราซูมเอานะครับ เมื่อเราหมุนเนี่ย เมื่อเราหมุนสายหมุนขวาขึ้นหรือลงนะครับ ซูมเอานะครับ เมื่อเราหมุนนะละเอียดกว่า เมื่อเราซูมนะ นิดเดียวก็เหมือนกับเยอะครับ อันนี้เราต้องรู้ นะเรื่องตั้งค่านะครับ เรื่องตั้งค่า สมมติตอนนี้เรามีแปด เราจะแปด แปด เลขแปด แล้วก็คอ กล้องจะหมุนนะครับ โอเคนะ เราดูอีกที ทีนี้เราเลขสอง แล้วก็คอ เราใช้โปรแกรมไว้แล้ว แล้วก็เลข แปด คอ เราโปรแกรมได้นะครับ ใส่โปรแกรมได้ไว้ แล้วก็ใส่โปรแกรมได้ยังไง ให้อธิบายสั้นๆนะครับ ง่ายๆ สมมติว่าเราดู เลขห้าครับ คอเลขห้า เลขห้าอยู่ตรงกลาง เราเห็นผ้าใช่ไหม สมมติว่าตอนนี้เราซูมเข้านิดนึง เอาไว้ที่ตรงกลางครับ ตรงกลางเห็นโลโก้ไหม BenQ อันนั้นคือตรงกลางของกล้อง ก็เลยเราข้างๆจะไว้ที่ตรงกลาง โอเค สมมติว่าแบบนี้ แล้วก็ที่เราจะเมมนะครับ เราทำแบบนี้ เราเอาตัวที่ ห้า กด ห้า แล้วก็ preset เรากด preset อันนี้คือ mem ไว้ แล้วก็เรา call นะ เราเอาเลขสอง เรา call ตอนนี้เลขห้า เรา call เห็นไหมแค่นี้ครับ ถ้าอยากโปรแกรมกดเลขก่อนแล้วก็กด preset preset มากับบันทึกไว้ครับ แล้วก็เมื่อเรากดเลขห้าเรา call หมายความว่า เร่งกลับมา แค่นี้ครับ ใช้ง่ายๆครับผม ส่วนของไลฟ์เครื่องไลฟ์สดนะครับ เครื่องไลฟ์สดเราจะต้องล็อกอิน ล็อกอินนะครับ อีเมลคือ อีเมลตัวนี้นะครับ St Andrew Center at gmail dot com นะนี่คืออีเมลเราต้องล็อกอิน แต่ถ้าเริ่มรหัสนะครับ เพื่อที่คนที่จำไม่ได้เราติดรหัสที่นี่ รหัสนะครับ แล้วก็มีวรรคด้วย เจ สาม S U S วรรค C H R I S T C ตัวใหญ่ครับ Jesus Christ แล้วก็เมื่อล็อกอินแล้วครับ เพราะว่านี่คือเป็น Account ของเราที่ใช้ไลฟ์สดประจำครับ นอกเหนือจากนั้นคือ เรากด สามปุ่มแล้วก็กด duplicate นะครับ กด duplicate แล้วก็ ใช้หัวข้อนะครับ เอาภาษาไทยภาษาอังกฤษเราแล้วแต่เราเปลี่ยนผมกด test ไว้ก่อนทดสอบนะครับ แล้วก็กด done เสร็จแล้วก็ create นะครับ ไม่ต้องตั้งเวลาไม่ต้องตั้งอะไร แล้วก็อยู่ที่นี่ เราแค่กด กดเข้าไปครับ เข้าไป เราจะเห็นพวกนี้ เพราะเราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้มี กล้องอื่น เราไม่ได้เปิดครับ ก็เลยไม่เห็นขึ้นนะครับ แต่ผมอยากอธิบายอย่างหนึ่งคือสิ่งแรกเราต้องทำคือ เมื่อสำหรับอุปกรณ์นี้นะครับ เราต้องเข้าไปอันแรกคือตั้งค่า เราต้องตั้งค่าแล้วก็ confirm ครับ switching mode คือเราต้องแตะสองครั้ง double click บางครั้งทำไม double click บางครั้งเรากดนะ ไม่ตั้งใจกดปุ๊บเปลี่ยนกล้องเลยครับ เปลี่ยนช่อง แล้วก็ต้องเป็น double click นอกเหนือจากนั้นเพราะว่าเราส่งเข้าไป Facebook กับ YouTube พร้อมกันนะครับ เราต้องมี streaming mode streaming mode ต้องเป็น using YOLO Live multi stream นะครับ เห็นไหม ที่นี่เขาบอกว่าจะเป็น multi stream ก็เลยเราต้องมี multi stream แบบนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้น หนึ่ง switching mode แล้วก็ multi stream แค่นี้นะครับ แล้วก็เราจะไปถึงที่เสียง เรื่องลำโพงนะครับ เราไม่เอา auto นะครับ auto ไม่เอา เอ เอฟ วี โปรแกรมมันก็ไม่เอาครับ เราแค่เปิดเฉพาะ line in เท่านั้น line in นะครับ line in คือมาจาก มาจากเครื่องนี้ ที่นี่ครับส่งไปที่ ตัวนี้ จริงๆแล้วส่งมาแล้วก็พันสายนี่นะครับพันสายนี้แล้วก็เข้าเครื่องนี้ครับอันนี้ตัวน้อยๆคือตัวเล็กเครื่องนี้คือ ก็กรองเสียงรบกวนอีกทีหนึ่ง ก็เลยเราต้องใช้ line in เท่านั้น line in คือสายนี้ อันนี้คือ headphone นะครับที่เราฟัง headphone คนที่กดสไลด์ชอบใช้ตัวนี้นะครับ headphone ที่ฟังเสียง เพื่อที่จะตามทานนะครับเขาจะฟังเพราะปกติ กระจกจะปิดนะครับแล้วก็ฟังไม่ค่อยชัดจากห้องนี้ ก็เลยอาจจะมี volume ขออย่าเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ศูนย์นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปที่ ลิงก์แพลตฟอร์มที่เราจะไลฟ์สด เราแค่กดว่ากด church แล้วก็ public กด church แล้วก็ public นี่คือ YouTube ของโบสถ์แล้วก็กด Facebook ของ Saint Andrew Chiang Mai กดแล้วก็ต้องเลือกเพจนะครับ เพจ เรากดเพจแล้วก็กด Saint Andrew Church Chiang Mai นะครับ เพจนี้ครับ แค่นั้น เฮ้ยที่เหลือจะเป็นชื่อการใช้งานของ เครื่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ไลฟ์สดเราจะตั้งค่าแบบนี้ เราอย่าเปลี่ยนนะครับเราต้องกด สอง เห็นไหมนี่คือกล้องกล้องสองครับกล้องหนึ่งอยู่นี่ กล้องหนึ่งครับเราขยับได้ แต่กล้องสองครับคือติดอยู่ที่ผนังนะครับจะเป็นแบบนี้อยู่ประจำแต่ว่าบางครั้งเราต้องตั้งค่าใหม่ที่ข้างล่างต้องเอาบันไดขึ้นแล้วก็ปรับแสงเห็นไหมตอนนี้นะครับแสงคือแสงดังดังมากมีเหลืองขึ้นมาครับ แรงมาก ที่ ยู เอส บี นะครับที่ ยู เอส บี ตอนนี้คือมืดๆนะครับคือมาจากคอมพิวเตอร์ ก็เลยเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับเราต้องใช้สายสีเหลืองนี่นะครับ เราต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็จะขึ้นมาอยู่ที่ช่อง ยู เอส บี ครับผม แล้วก็ถ้าเรามี side by side คือกล้องและก็คอมนะครับกล้องกับคอมพิวเตอร์ เอ่อนี่คือใช้งานง่ายๆเอ่อเรื่อง ถ้าสมมติว่าเราสร้างนะครับผมสร้าง อีกช่องหนึ่งนะครับ ผมสร้างช่องแล้วก็เลือกได้ สมมติว่าเราอยาก side by side สองเรากดแล้ว เราต้องเลือก จอแรกครับถ้าสมมติว่าจอแรกนะครับผมผมเอาคอมพิวเตอร์เป็นหลักคอมพิวเตอร์เป็นหลักเสร็จแล้วเป็น ยู เอส บี เสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บกด next แล้วก็กล้องสองที่เราควบคุมคือตัวนี้นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง กด next อุ้ย โอเคกด next เสร็จแล้ว เราต้องเลือกเบื้องหลังเบื้องหลังเราต้องกดบวกนี่ครับมีไฟล์อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้ว ตัวดำๆตัวนี้ กดเสร็จแล้วกด done แล้วก็กดอีกทีครับแล้วก็ background จะ สี gray ครับ border ไม่เอาครับ border เราปิดไว้ แต่ว่าช่องนะช่องนี้สองช่องนี้ติดกันถ้าจะเว้นช่องนะครับต้องปรับไซส์ เห็นไหม ปกติผมเว้นนิดๆครับเว้นนิดนึงนะครับ โอเคแค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็กด done กดดันจะเราใช้งานได้ได้นี้เห็นไหม ใช้งานได้แล้ว เราต้องเลื่อนตัวนี้ไม่ค่อยใช้ครับ ก็เลยอาจจะกดค้างไว้ แล้วก็มี delete หรือ edit นะครับ edit ได้ด้วยครับเผื่อที่เราจะปรับสีปรับปรับกล้อง ปรับช่องนะครับ เปลี่ยนช่อง เรากด delete ง่ายๆครับแบบนี้นะครับผมใช้งานเสร็จแล้วก็กด live ปกติเรื่องเพลงนะครับ เรามีเพลงจากคอมพิวเตอร์ที่ผ่านเครื่องเสียงที่ ยู เอส บี ครับ ช่อง ยู เอส บี แล้วก็อะไรเสียงเข้ามานี่จะส่งมาทีนี้ แล้วก็ volume ที่สีเขียวนี่สองขีดนะ จะขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็เพลงจะเล่นแล้วก็ go กด go live นะครับ กด go live เขาจะ live เลย ตอนนี้เราเราไม่ได้กด live นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องปัญหา เรื่อง Facebook นะครับ Facebook กำหนดว่าเราต้องล็อกอินทุก สาม เดือน ก็เลยถ้า Facebook หลุดนะครับ สิ่งที่เราแก้ไขง่ายที่สุดคือเราไลฟ์สดเฉพาะ YouTube แล้วก็เอาลิงก์ของ YouTube ให้เจ้าหน้าที่ครับ ไปเอาลิงก์นั้นใส่ใน Facebook นะครับ แล้วก็ Facebook ตอนนี้นะครับ เรื่องไลฟ์สดเขามีนโยบายขึ้นมาคือเก็บวิดีโอไม่เกิน สามสิบ วัน หลังจาก สามสิบ วันนะไลฟ์สดอยู่ที่ Facebook หายเลย ก็เลยดีที่เรามี YouTube นะครับ ก็เลยนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมนิดๆนะครับผม ใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บเราก็บอกว่า stop live เขาจะมีสีแดงขึ้นมาแล้วก็กด stop live stop live จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ stop live เสร็จแล้วการปิดนะครับง่ายๆครับผม แค่จากนี้กดปิดไว้แล้วก็ power off ปิดแบบนี้นะครับ power off แล้วก็ power off เสร็จแล้ว ปิดเอาเอาผ้าเอา mouse pad นี่มาปิดครับ ป้องกันจอ แล้วก็กลับมาในที่นี่ แล้วก็ถอดสาย อันนี้คือสำหรับเฉพาะเครื่องไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าถ้าปิดทั้งหมดเราขอปิดสวิตช์แล้วก็ปิดตัวนี้ด้วยครับผม ส่วนเรื่องคอมพิวเตอร์ที่จะส่งส่งไปที่จอนะครับ ส่งไปที่จอ จอเราใช้ไร้สายเห็นไหม อุปกรณ์นี่คืออุปกรณ์ส่งมี เอช ดี เอ็ม ไอ สายสองเส้น นี่คือตัวส่ง นี่คือตัวรับ รับหมายความว่าเรามีกล้องอยู่ในห้องประชุม ส่งสัญญาณเข้ามาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สาม เรามีสามเส้นอยู่ที่นี่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่หนึ่ง คือจอที่กล้องที่เราควบคุมได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สอง ตัวนี้คือกล้องที่ติดผนัง หมุนไม่ได้ควบคุมไม่ได้ แล้วก็นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สาม คือมาจากเครื่องนี้นะครับ ถ้าเรามีกล้องอยู่ที่ห้องประชุม เราก็มีกล้องอีกมุมหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สาม ยู เอส บี คือ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สายคอมพิวเตอร์คือสีเหลืองนี้ครับ สีเหลืองที่เข้ามาอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็ส่งไปข้างนอก ข้างล่าง แยกเป็นสองส่วน แล้วก็จะเข้ามาที่นี่ครับ ก็เลยนี่คือเราแค่รู้ช่องเสียบแล้วก็ต้องมีไฟครับ บางครั้งนะครับอะแดปเตอร์พังนะไม่มีไฟขึ้นมา เราต้องเช็คมีไฟหรือไม่มีครับ แค่นั้นนะครับผม อันนี้คือเรื่องอติดคอมพิวเตอร์ส่งไปที่จอด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดจอที่อยู่หลังผนังด้วย มีสวิตช์เปิดปิดนะครับเรื่องถ้าจอนี่ไปที่อื่นครับ ไม่ใช่เป็นจอที่เราอยากเห็น ไปที่ Netflix ไปที่ YouTube เรามีรีโมทอยู่หลังตู้นะครับ อยู่หลังตู้จะมีรีโมทของทีวีสามตัวนะครับผม แค่นี้นะครับเป็นระบบมีเดีย แล้วก็นี่คือสำหรับเครื่องไลฟ์สดครับผม